สวัสดีครับโรงพักระวังภัยวันนี้ครับพาท่านผู้ชมมาที่เมืองพัทยาครับคุณสุชาติครับ
ครับในช่วง สองสาม วันนี้นะครับมีข่าวเรื่องหญิงบริการนะครับที่มอมยานักท่องเที่ยวชาวบังกลาเทศเสียชีวิตหนึ่งคน
อืม ครับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกสองคนในขณะเดียวกันครับเรื่องของปัญหาอาชญากรรมเป็นเหตุการณ์เป็นคดีที่น่าสนใจมากครับคุณปีชาในช่วงนี้
ครับ ครับวันนี้ครับทางท่านผู้กำกับสภ.เมืองพัทยานั้นจะต้องมีคำตอบแล้วครับว่าปัญหาเรื่องของความปลอดภัยที่เกิดกับนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยและชาวต่างชาติจะมีโครงการอะไรดีๆนะครับมาบอกท่านผู้ชมบ้างนะครับคุณสุชาติครับ
ครับเราไปคุยกับผู้กำกับสภ.เมืองพัทยากันครับ
ครับ ครับคุณสุชาติครับตอนนี้พัทยาเนี่ยฮะนักท่องเที่ยวมาเยอะมากครับในแต่ละปีนั้นสร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นจำนวนมาก
ครับ ครับ
แต่มีส่วนนิดเดียวฮะที่อาจจะเป็นภัยต่อนักท่องเที่ยวบ้างโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องหญิงบริการ
ครับ
หรือสถานบริการบางแห่งเรายังเหมารวมมาทุกแห่งนะฮะคุณสุชาติ
ในขณะ ครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเรื่องของการชิงทรัพย์ก็น่าสนใจทีเดียวสถิติที่ผ่านมามักจะเป็นข่าวในช่วงค่ำคืน
ครับ
นะครับ
วันนี้เรามีโอกาสดีครับที่ได้คุยกับพันตำรวจเอกธรรมนูญใช่ไหมครับท่านผู้
ครับ
ครับใช่ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กำกับสภ. พัทยาครับสวัสดีครับท่านผู้กำกับครับ เรื่องเกี่ยวกับสถานบริการครับในตอนนี้เราจัดระเบียบคร่าวๆยังไงบ้างครับ
ก็เรามีการเรียกคุยกับทางสถานบริการนะครับ
ครับ
ครับ
สถานบริการในเรื่องของมาตรการที่จะต้องการไม่ว่าจะเป็นการทำประวัติพนักงาน
อืม
นะครับรวมถึงมาตรการด้านความปลอดภัยที่ทางสถานบริการเองจะต้องมีส่วนร่วมกับเราด้วย
อืม
ครับ
ไม่กล้องวงจรปิดอะไรต่างๆซึ่งเราได้มีการสื่อสารไปถึงทางสถานบริการว่าเขาจะต้องมีส่วนร่วมในการดำเนินการร่วมกับเรานะครับในส่วนของหน้าที่ของตำรวจเองที่เราต้องทำ
ครับ อืม
เราต้องทำอยู่แล้วในการสุ่มตรวจในการไปสอดส่องดูแลจัดกำลังนะครับการสุ่มตรวจบางครั้งเราอาจจะต้องเข้าไประวังในส่วนต่างๆไม่ว่าเป็นลานจอดรถ ลานจอดรถหรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง การค้ายาเสพติดในสถานบริการเราเข้าไปอย่างเต็มที่
อืม
นะ
ครับ
แสดงว่ามีกลุ่มมีพวกนี้สถานบริการบางแห่งเกี่ยวเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกัน
ครับเข้าไปสุ่มตรวจ มันมีเป้าหมายก็คือมีกลุ่มลูกค้าบางกลุ่ม
ครับ
ครับ
อืม
ก็มีก็ย่อมมีที่ผู้ที่จะเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์มันเป็นเรื่องที่มันมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น
บางกลุ่มนี่หมายความว่าเป็นเจ้าของสถานบริการด้วยป่ะฮะ
ตรงนี้เรากำหนดและก็บอกกล่าวกับทางสถานบริการแล้วว่า
ครับ
ถ้าหากสถานบริการใด ไม่ว่าจะเป็นตัว ผู้เจ้าของ
อืม
ผู้รับอนุญาตหรือว่า เป็นพนักงานที่มีบทบาทหน้าที่อยู่ในนั้น
อืม
มีส่วนร่วมในการเกี่ยวข้องยาเสพติดเราจะดำเนินการกับสถานบริการทุกรูปแบบที่จะเข้าไปดำเนินการดำเนินคดีทุกรูปแบบกับสถานบริการรวมไปถึงการสั่งปิดสถานบริการเสนอทาง ฝ่ายฝ่ายปกครอง ทำการปิดสถานบริการเพราะว่าไปเกี่ยวข้องยาเสพติดซึ่งตรงนี้
ไม่ว่า ใครจะมาขายในในสถานบริการนั้นๆหรือพนักงานจะขายเจ้าของขายเองโดนปิดทั้งนั้น
ใช่ครับ
ครับ
ถูกต้องการปล่อยปละละเลยหน้าที่นี้เป็นหน้าที่หนึ่งของผู้รับอนุญาตสถานบริการ
อืม
นะครับซึ่งปรากฏใน ในกฎหมาย
สถานบริการพวกนี้มีเป้าหมายเยอะไหมฮะที่สงสัยว่ามีส่วนพัวพันกับยาเสพติด
นะครับ ถ้าบอกถึงกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเรามีการสืบสวน
อืม
เก็บข้อมูลเฝ้าระวัง
ครับ
จะบอกว่าเป็นสถานบริการมากหรือไม่มากเนี่ย
อืม
ทุกที่เราต้องเฝ้าระวังทุกที่
ครับ
เพราะในรูปแบบของสถานบริการเนี่ยเป็น เป็นจุดที่ เป็นแหล่งชุมนุมเป็นแหล่งอของนักท่องเที่ยว
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อมีลูกค้ามีคนที่บางคนบางกลุ่มที่จะซื้อ
อืม
ผู้ขายก็อาจจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการเฝ้าระวังจะต้องเฝ้าระวังทุกสถานบริการ
อืม
พื้นที่ความรับผิดชอบของสภ.เมืองพัทยาเนี่ยมันครอบคลุมนะพัทยากลางพัทยาเหนือพัทยาใต้ใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้มันก็แบ่งออกเป็นสามโซนใช่ไหมฮะทั้งหมด
พัทยาเหนือบางส่วน
อ่าบางส่วนใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วสามสามทั้งพัทยากลางพัทยพัทยาเหนือพัทยาใต้
อืม
ครับ
สถานบริการมีประมาณเท่าไหร่ครับตอนณเวลาที่มีมีการสำรวจแล้วครับ
มีสถานบริการที่ อยู่ในลักษณะของสถานบริการและบางส่วนเป็นเพียงสถานที่สถานจำหน่ายสุราซึ่งแต่คล้ายกับสถานบริการ
ครับ อืม
นะครับไม่ได้เข้าข่ายอยู่ในตามพระราชบัญญัติสถานบริการ
อืม
อืม
นะครับต้องแยกแยะก็เยอะมากครับสถิติ
ครับ
มีจัดมีจัดลำดับความที่เรียกว่าเป็นอันตรายมากน้อย ไม่เป็นอันตรายเลยยังไงบ้าง
มันแบ่งกลุ่มครับลักษณะของสถานบริการก็มีความแตกต่างกันออกไป
ครับ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นบาร์เบียร์ก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่ง
อืม
นะครับประเภทเป็นผับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
แบบบาเบียแบบชาร์จ ชาร์จเยอะๆอะไรเงี้ยแบบอาจเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวระยะยาวอะไรเงี้ย เรามีจัดขนาดนี้
เรื่องการชาร์จราคา
ใช่เรื่องการชาร์จราคาเรื่องไฟผีเรื่องอะไรสารพัดเรื่อง
ครับ ครับ
เรามีจัดลำดับอย่างขนาดนี้ไว้ไหมฮะ
จัดลำดับ
เพื่อที่จะง่ายต่อการที่ควบคุมไม่ให้อาชญากรรมเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ
ในเรื่องของอาชญากรรมในเรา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 มันมันต้องดูทุกทุกทุกสถานบริการ
ครับ
ทุกรูปแบบ
อ่า
นะครับเพราะเราต้องเราโอกาสที่มันจะเกิดมันมีอยู่แล้วเพราะมันมีความหลากหลาย
ใช่
ครับ
นะครับแต่การสอดส่องการพูดคุยการสื่อสารการเข้าไป แจ้งให้เขาการให้ปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยเราก็ต้องทำอย่างต่อเนื่อง
ครับ
อื
ครับ
นะครับ
คือเริ่มเริ่มมีความเข้มงวดในเรื่องของเจ้าของสถานบริการก่อนหลังจากนั้นลงมาก็จะในส่วนของพนักงาน
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ
อย่างเรื่องการชาร์จ
ครับ
อืม
การชาร์จราคา มันมีกฎหมายอยู่ในเรื่องของการ ในเรื่องของการคุณจะต้องแสดงราคา
อืม
เป็นมีเมนู
ครับ
มีรายการสินค้ามีราคาสินค้ากำหนดไว้
อืม
นะครับตรงนี้จะต้องมีการโชว์ให้ลูกค้าก่อนที่เขาจะใช้บริการ
ครับ
อืม
แต่ถ้าหากว่าจริงๆตรงนี้เขาไม่ได้ควบคุมราคานะครับ
อืม
ครับ
ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้ควบคุมราคา
อืม
บริการเหล่านี้คุณพอใจจะซื้อหรือไม่เพียงแต่ต้องบอกกล่าวจะต้องโชว์ให้เห็นว่าอาหารชนิดนี้
ครับ
ราคาเท่านี้
อืม
อืม
ไม่ได้จำกัดว่าคุณจะราคาเท่าไหร่แต่ถ้าคุณไม่โชว์เขาเลยแล้วอยู่ถึงเวลาคุณไป
อืม
ชาร์จเขานี่ไม่ได้
อืม
นี่กฎหมายบังคับให้คุณคุณแสดงราคา
อืม
อืม
นะครับคุณต้องแสดงราคาไว้ส่วนถ้าเขาพึงพอใจที่จะนั่งตรงนี้
ครับ
สภาพของร้านสภาพบรรยากาศอะไรมันดีมันจะแพง
อืม
ครับ
คุณพึงพอใจที่จะจ่ายนั้นก็ว่าว่ากันไป
ครับสิ่งที่ท่านเป็นห่วงในพัทยาที่จะเป็นอันตรายสำหรับนักท่องเที่ยว
ครับ
คืออะไรฮะ
อันตรายสำหรับนักท่องเที่ยวผมเป็นห่วงเรื่องอาชญากรรมมากที่สุด
อืม
คือด้าน
ครับในทุกๆด้าน
ครับ
นะครับในเรื่องของอาชญากรรมในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนตรงนี้น่าจะเป็นหลัก
อืม
นะครับเป็นห่วงโดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวซึ่งถ้าหากว่าเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว
อืม
มันกระทบกับการท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งเมืองพัทยาถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว
ครับ
นะครับ
เรื่องของ
ตรงนี้ที่เราน่าเป็นห่วง
ครับสิ่งที่เกิดขึ้นอาชญากรรมที่เกิดขึ้นระหว่าง
ครับก็ได้
นักท่องเที่ยวกับนักท่องเที่ยวเอง ที่เป็นอันตรายกัน กับคนไทยที่ไปทำร้ายนักท่องเที่ยวเนี่ยตรงไหนท่านน่าเป็นห่วงมากกว่ากันฮะ
ครับ ทุกรูปแบบครับ
อืม
เพราะเราต้องเข้าใจว่าพัทยา เป็นเมืองที่มีความหลากหลายซับซ้อนสูง
ครับ
นะครับเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวหลายๆชาติเข้ามา มาหลายรูปแบบ
อืม
มาทั้งมาเป็นที่หลบซ่อน หลบหนีคดีมาจากต่างประเทศ
ใช่
มาทั้งมาเป็นกลุ่มเป้าหมายที่จะมาแสวงหาผลประโยชน์จากนักท่องเที่ยวด้วยกัน
อืม
ชาวต่างประเทศด้วยกันนี่แหละมาแสวงหา
ใช่ครับ
ผลประโยชน์นักท่องเที่ยวด้วยกัน
อืม
มีทั้งในรูปแบบของการที่ เข้ามา ในฐานะนักท่องเที่ยวธรรมดาทุกรูปแบบนะครับที่มานะครับมาแสวงหาข่าวอะไรต่าง
ตรงตรงนี้มุมมุมการป้องกันในเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ครับ
หาผลประโยชน์หรือแฝงด้วยผลประโยชน์ในสิ่งที่จะเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวเองตรงนี้ท่านมีแนวนโยบายที่จะป้องกันยังไงบ้างนะ มีกำลังม
หมายถึงหมายถึงยังไงครับ
ี หมายความว่าคือลักษณะของนักท่องเที่ยวเนี่ยที่จะมาหาผลประโยชน์ซึ่งกันและกันหรือมาทำร้ายซึ่งกันและกันหรือมาชิงทรัพย์ซึ่งกันและกันตรงเนี้ยตรง
คือไอ้ตรงนี้อย่าไปใช้คำว่านักท่องเที่ยว
อืม
มันมีชาวต่างประเทศ
ครับ
ครับ
ที่เข้ามาในลักษณะที่
อืม
เข้ามาจะมากระทำการแสวงหาผลประโยชน์
ใช่
อืม
ตรงนี้เขาโดยโดยหลักแล้วเขาไม่ใช่นักท่องเที่ยว
ตรงนี้ฮะ ครับเป็น
อืมเรื่อง
นะครับนัก
โจร
เหมือนแกแอบแฝงเข้ามา
ท่องเที่ยวคือเขาเข้ามา
อ่า
แอบแฝงเข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยว
ครับ อืม
ครับ
นะครับตรงนี้เขาจะมาอยู่กันอยู่กันซึ่งตอนนี้
ครับ
ตอนนี้ทาง ทางตำรวจภูธรภาคสี่ก็ให้นโยบายให้และให้เรา นะครับร่วมกับทางตรวจคนเข้าเมือง
ภาคสี่หรือภาคสอง
ครับ
ภาคภาคภาคสองนะครับ
ภาคสอง
ครับ
ครับภาคสอง
ครับอ่า อ่า
ตำรวจภูธรภาคสองก็ มีการสั่งการนะครับมี
อืม
ครับ
ท่านรองผู้บัญชาการที่รับผิดชอบในเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติ
อืม
ครับ
เรามีศูนย์อาชญากรรมข้ามชาติข้ามชาติซึ่งตั้งอยู่
อื
ที่ตั้งเดียวกับเรานี้
มอืมอืม
นะครับแล้วก็มีกำลังที่จะมาปฏิบัติ
อืม อืม
นะครับตรงนี้ก็เป็นการประสานกัน
คือไม่ใช่แต่พัทยาอย่างเดียว
ใช่ครับ
เรายังมีหน่วยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ครับ
อ่า
คือรวมทั้ง ตรวจคนเข้าเมือง
อืมครับ
ครับ
ที่ต้องมาร่วมประสานนะครับตำรวจท่องเที่ยวด้วยนะ
อืม อืม
ครับ
ครับร่วมประสานการปฏิบัติ
อืม
แล้วเรามีการเข้าไปทำการตรวจสอบ
อืม
นะครับการอยู่ในอาณาจักรของของบุคคลเหล่านี้
อืม
ถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามาอย่างถูกต้องเข้ามาอยู่อย่างถูกต้องก็ขอเก็บข้อมูล
อืม
ว่าคุณมาอยู่ที่นี่มาทำอะไรอะไรยังไง
อืมอัน
อืม
นะครับ
นี้เป็นการป้องปรามได้เลยนะฮะอย่างน้อยๆเรารู้รู้เขารู้เรา
เราทำ ครับและและมีการเริ่มปฏิบัติแล้ว
ครับ
นะครับส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวกลุ่มคนประเภทนี้จะไม่พักอาศัยอยู่ตามโรงแรม
อืม
อืม
จะไปอยู่ตามอพาร์ตเมนต์
อืม
ซึ่งจะเช่าเป็นระยะยาว
ครับ
ครับ
มาอยู่อาศัยงั้นเราก็จะจัดกลุ่ม
อืม
ในการที่เข้าไปเก็บข้อมูลข่าวสารซึ่งตรงนี้เป็นกฎหมายตามพรบบัญญัติคนเข้าเมือง
อืม
ครับ
ครับ
คุณอยู่ที่ไหนคุณต้องแจ้ง แจ้งให้ทางตมทราบซึ่งเราประสานกับทางตมอย่างใกล้ชิด
อืม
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 นะครับแล้วก็ข้อมูลของตมกับของเราจะต้องเป็นข้อมูลที่สามารถลิงก์ ขอข้อมูลประสานซึ่งกันและกันได้แล้วต้องเก็บอย่างเป็นระบบ
อืม เท่าเท่าที่มีการประสานกับทางกตมเนี่ยนะฮะกลุ่มแอบแฝงตัวเนี้ยมีเยอะไหมฮะมีเยอะไหมครับ
ครับ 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 มี
มีเยอะไหมฮะ
มีแต่บางอย่างมันก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะผิดกฎหมาย
อืม
ครับ
เป็นส่วนที่เราจะต้องเฝ้าระวัง
อ่าจับตาเป็น
อืม
นะครับแต่เราต้องมีข้อมูลเขาไว้นะครับ
พิเศษ ครับ
อืม
ประเทศอะไร
มามาที่ทำอะไรมาตรงนี้มีมีทุกชาติครับ
ครับเมื่อก่อนเยอรมัน
มีเป็นกลุ่ม
พอตอนหลังนี้รัสเซียรัสเซียยังเป็นแชมป์อยู่หรือเปล่าในการที่ต้องเราต้องจับตามองเป็นพิเศษ
อืมผมมองว่าทุกชาติมันแล้วแต่ปัญหา
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม รัสเซีย
อืม
กลุ่มตะวันออกกลางกลุ่มยุโรป
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วกลุ่มยุโรปหรือหลายๆกลุ่มเขามีหลายระดับคนที่มาเที่ยวจริงๆก็มี
อืม
อืม
คนที่คิดจะมาก่อการอะไรต่างมาก่อการในเรื่องของอาชญากรรมอะไรต่างมันก็มี
ก็มี ครับ
อืม
นะครับเราก็ต้องแยกแยะและความเป็นเมืองท่องเที่ยว
อืม อืม
จะไปจะไปด้านหมดเลยดำเนินการหมดเลยมันก็ไม่ได้
ครับ
อืม
นะครับก็ไม่ได้บางครั้งเราจะไปหลง
มันก็ต้องพอ ครับ
ไปหลงว่าเดี๋ยวทางนี้ไประแวงหมดเลยนักท่องเที่ยวเข้ามาโดยธรรมชาติ
อืม อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนที่อยู่มาอยู่พักผ่อนระยะยาวมันก็มี
อืม
อืม
นะครับตั้งใจมาพักผ่อนระยะยาวมันก็มีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกแยะ ในเชิงวิชาวิชาการสืบสวนของตำรวจ
อืม
อืม
ที่จะต้องเฝ้าระวังในสิ่งเหล่านี้นะครับ
แต่แต่ต้องมีชาติใดชาติหนึ่งหรือเปล่าท่านที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
แล้วแต่เหตุผลและแต่สถานการณ์หลายๆเรื่องที่เราต้องการข้อมูลมันมีหลายเรื่อง
ตอนตอนตอนนี้ครับ ตอนนี้ยังไม่ถึง
บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่พูดไม่ได้
ตอนนี้ยังไม่ถึงขนาดขั้นจับตามองเป็นพิเศษ
นะครับ มันมีที่เราต้องจับตามอง
ครับ
แต่เราจะมาเปิดเผยข้อมูลในสื่อสาธารณะอย่างนี้
อืม
อืม
มันอันตราย
ก็ยังไม่ใช่
มันทำทำงานลำบาก
นะครับ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่าฮะหรือว่าเป็นกลุ่มเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งเป็นส่วนใหญ่
ใช่ มีทั้งนั้นครับเรื่องยาเสพติดบางกลุ่มบางชาติ
ครับ
อืม
นะครับบางชาติที่เข้ามาแล้วส่วนใหญ่มาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมันมี
อืม
อืม
นะครับ
อืม
ที่นี่ถือว่าเป็นที่พักเป็นหรือเป็นอาคาร
มันเป็นทุกอย่างครับเป็นทั้ง
อืม
เป็นที่ที่พัก
ที่พักที่หลบซ่อน
อืม